ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ครับ ขอสวัสดี ชาว FC ของ Saifuddin Channel ทุกท่านครับก็หลังจากที่โรงเรียนได้ประสบภัยน้ำท่วมในห่วงเวลาที่ผ่านมานะครับก็ จะเจอปัญหาในเรื่องของสภาพพื้นที่ที่ค่อนข้างจะลุ่มๆดอนๆนะครับแล้วก็เจอปัญหาเรื่องของ พื้นที่ค่อนข้างจะใช้ ไม่ได้นะครับก็เลยได้ รับความอนุเคราะห์จากทางสปท.นะครับได้ให้งบมาปรับปรุงจำนวนหนึ่งนะครับซึ่งนี้ต้องขอบคุณทางคณะกรรมการสถานศึกษาครับแล้วก็รวมถึงคณะครูบุคลากรแล้วก็ในเรื่องของผู้ประกอบการนะครับผู้สัญญาที่ ได้ทำด้วยความตั้งใจนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เราเห็นครับลานคอนกรีตที่เราได้วาดฝันว่าตรงนี้จะได้เป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ในลานกิจกรรมที่เด็กๆจะมาทำได้นะครับก็เราได้ปรับปรุงพื้นที่ในจำนวนประมาณ70ตารางเมตรครับ ก็กำลังอยู่ในห่วงการปรับปรุงตอนนี้เหลือประมาณ20กว่าเปอร์เซ็นต์ครับก็คงน่าจะเรียบร้อยครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับโรงเรียนยังจำเป็นต้องการได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านครับ เราต้องการที่จะสานฝัน เป็นโรงเรียนที่นี่ที่พร้อมที่จะสร้างโอกาสให้กับเด็กๆทุกคน อยากให้โอกาสนะครับกับเด็กๆทุกพื้นที่ครับโรงเรียนเรายังมีกิจกรรมอยู่มากมายครับโดยเฉพาะที่เรากำลังจะมีในเร็วนี้คือโรงเรียนของเราเป็นสนามสอบในการคัดค้นหา เด็กอัจฉริยะในด้านวิชาคณิตศาสตร์กับภาษาอังกฤษซึ่งเราร่วมกับทาง เพจอัจฉริยะจักรวาลนะซึ่งจะมีการสอบในวันที่ 5 มีนาคมผู้ปกครองท่านใดนะครับที่สนใจจะให้บุตรหลานนะครับมาสอบนะครับซึ่งเรียนอยู่ในชั้นป .1 ถึงป .6 ครับ มาสอบใน2วิชาวิชา คณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษครับมีค่าธรรมเนียมในการสมัครสอบนะครับ200 บาทนะครับก็ยินดีครับที่นี่เราเป็นสนามสอบแบบเปิดโรงเรียนใดก็ได้ครับสามารถมาสอบได้ตอนนี้จนถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะครับติดตามผ่านทางเพจของโรงเรียนต่อไปนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องของ ไซฟุดดินด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับว่า ก่อนที่เราปรับปรุงเนี่ยสภาพเป็นยังไงนะครับเนาะ โอเคครับเรามาดูตรงนี้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยปกติแล้วน้ำจะไม่ขึ้นเลยนะครับนะร้านนี้นะครับ นี่ครับเพราะว่าตรงนี้ก็ ยกสูงมาแล้วนะครับ แต่ว่าปีนี้ดูนะครับหนักมากเลยหนักมากเลยนะครับ มีการปรับ ระดับตรงนี้นะครับนะไม่แน่ใจนะครับว่าตรงนี้อาจจะมีบันไดนะครับ เพื่อเชื่อมระหว่างอาคารเนาะ ถ้าเกิดว่าไม่มีบันไดเนี่ยเราต้องอ้อมนะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่า บุคลากรของโรงเรียนเนี่ยเวลา จะเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยต้องอ้อมไกลนะครับถ้าไม่มีบันไดเนาะเข้าใจว่าน่าจะมีบันไดนะครับตรงนี้นะครับเนาะก็เหลืออีกไม่กี่เปอร์เซ็นต์เนาะ เดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วนะครับ ก็ถือว่า คืบหน้าไปเยอะเลยนะครับ คืบหน้าไปเยอะแล้วก็เป็นลานที่ดีอีกลานหนึ่งนะครับของโรงเรียนของเราที่เป็นลานใหม่นะครับ เรานะครับนะปรับภูมิทัศน์ให้ทันนะให้ทันสมัยให้ดูดีขึ้นนะมีความสะดวกสบายนะครับ เด็กๆก็จะได้มีลานสำหรับทำกิจกรรมนะต่างๆนะครับในอนาคตเนาะ เดี๋ยวเราจะเก็บภาพนี้เอาไว้นะครับนะ ตอนนี้ลานที่ลานอเนกประสงค์ตรงนี้นะครับเนาะ อเนกประสงค์นี่ทำได้ทุกอย่างเลยนะครับที่จอดรถ ทำกิจกรรมต่างๆนะชุมชนกับโรงเรียน อาจจะมีงานประชุมจากกลางเต็นท์ใหญ่ๆ 3-4 ตัวนี่สบายเลยนะครับเนาะ เนี่ยก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับผู้บริหารโรงเรียนแล้วก็ คณะกรรมการสถานศึกษาแล้วก็เด็กๆด้วยนะครับพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับโรงเรียนบ้านตระมิตรภาพที่172นะครับนะก็ขอขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านนะครับที่ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Saifuddin Channel เจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ